สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ StartYup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ ทุกท่านแน่นอนนะคะ ก็ยังอยู่กับน้องหมีแห่ง Infinity Podcast เจ้าเดิมนะจ๊ะ และก็ที่ขาดไม่ได้ เพราะว่านี่เป็นเมนหลักของเรานะคะ คือถ้าไม่มีพี่โสพล รายการเราอยู่ไม่ได้นะคะ พบกับพี่โสพล โสพล สุภมั่งมีแห่งโกรคิด
สวัสดีครับทุกคน
อาทิตย์นี้ก่อนเนาะ อาทิตย์นี้ก็แบบว่า เฮ้ย พี่ยุ่งมาก ยุ่งแบบว่า เนี่ย จริงๆอยากถามพี่โสพลนะ คือเรายุ่งจนขั้นที่เรานึกสภาพว่ามันจะทำงานเสร็จทุกอย่างทันเวลาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีทางเสร็จทุกอย่างทันเวลาน้องหมี อันไหนที่จำเป็นก็ทำก่อน อันไหนที่ผ่อนผันไม่ได้ก็ผ่อนผันไปก่อน อันนี้คือในตารางที่แบบยุ่งมากๆนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ผมว่าช่วงนี้เด็กๆเขาก็เริ่มกลับมาเรียนปะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่แล้วผมไป night walk ที่สวนสัตว์ แล้วก็ต้องผ่านหน้ามอช่วงประมาณหกโมงเย็น โอ้โห โคตรติดเลยอ่ะ แบบติดมาก
เออ
ติดอยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ บ้ามากเลยอ่ะ ก็อาจจะเป็นภาพที่ดีสำหรับธุรกิจแล้วกัน เพราะว่าผมเห็นเด็กๆออกมาที่หน้ามอ แล้วก็แบบมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะ อันนี้ อันนี้คือแบบ อ่า ภาพที่ดีเนาะ เพียงแต่ว่ารถติดมากแค่นี้
อืม
ส่วนน้องหมีอะ
โอ้โห พูดยังไงดีคะ คือแบบว่าสมมุติเรากำลังจะเปิดเทอมใช่ไหมพี่ มันก็คือความวุ่นอยู่แล้ว อันนี้พูดจริงทุกเปิดเทอมแล้ว นี่พูดเผื่อท่านผู้ปกครองฟังอยู่แล้วก็น้องๆ ทุกเปิดเทอมคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็จะยุ่งไปหมด มันก็จะมีแบบ เออ นี่แปลก คือเราไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหม แต่ของเราเป็น เหมือนเราเข้าใจไปว่าเราสอนวิชาแค่เนี้ย เฮ้ย สักพักมันจะมีวิชางอกมาเว้ย
อืม
แล้วคนจะคิดว่าเฮ้ย
อืม
อันนี้มันไม่ใช่วิชา แต่มันใช่ว่ะ เฮ้ย โอเคเปล่า
อืม
มันใช่
<chuckles>
เออ ก็คือแบบอะไรอย่างเงี้ย หรือก็เลยยังมีแบบ
อืม
นักศึกษาปริญญาโทค้างๆในการตรวจงานนางก็แบบจิกลงมาว่าแบบเมื่อไหร่อาจารย์จะตรวจอะไรเงี้ยเนาะ เราก็แบบเฮ้ยรู้สึกแย่เหมือนกันนะพี่
อืม
แล้วก็เออตลกคืออ่ะสมมติมันจะเปิดเทอมวันจันทร์ เสาร์อาทิตย์นัดประชุมทั้ง เอ่อ หมายถึงว่าประชุมบางฝ่ายทั้งวันเราก็แบบเฮ้ยพูดจริงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม อืม
มันก็มีความรู้สึกนิดนึง
อืม
แล้วก็แบบเราไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไรอะพูดตรงมีคนโทรเข้ามาหาเรา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเออจะให้ทำงานนี่นี่อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ปฏิเสธไป คือจะไม่เหมือนพี่โสพลนะ พี่โสพลจะแบบ คือเท่าที่สังเกตเนาะ ก็คือแบบรับงานอะไรเงี้ย เราก็ปฏิเสธ แต่แบบสุดท้ายมันก็เหมือนปฏิเสธคนไม่เป็นอะ พอปฏิเสธเสร็จเขาก็แบบมาใหม่ เออ บอกว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles>
คือในวงการเนี้ยมันความเกรงใจกันอยู่
อืม
อย่างไรก็ตามค่ะ ก็เลยไปคุยกับอาจารย์คนอื่น แกก็บอกว่าเหมือนกับคล้ายโทษนะ
อืม
ทำไมน้องโง่จังไปรับงานทำไม พี่ปฏิเสธไปแล้วงานนี้อะไรเงี้ย
<chuckles>
เราก็แบบ
งานเยอะเป็นเรื่องดี ดีกว่าไม่มีงาน วันนั้นก็คุย คุยกับนะช่างตัดหญ้าที่บ้าน ถามว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ บอกโอ้โหแบบช่วงนี้งานเยอะมากเลยครับพี่อะไรอย่างงี้ ผมก็บอกเออดี ดีกว่าที่ไม่มีงานอะไรอย่างงี้ครับ ก็ ก็พูดไป ก็นั่นแหละว่าที่จริงวันนี้จะมาชวนคุยนะว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ ใครเห็นข่าวเรื่องกัญชาบ้าง น้องมีเห็นข่าวเรื่องกัญชาเนาะ ก็สามารถที่จะใช้ใน การแพทย์ได้ถูกไหมสันทนาการยังไม่ได้เนาะสันทนาการแบบสูบจริงจังเหมือนบุหรี่คือจะบอกว่าไงอะบุหรี่ก็ที่จริงก็ไม่ควรสูบแล้วแต่ว่าแบบจะสูบแบบกลางถนนหรือว่าจะสูบแบบข้างนอกอะไรเงี้ยหน้าร้านอาหารอะไรเงี้ยมันมันยังทำไม่ได้เพราะถ้าสมมติว่ามันยังรบกวนคนอื่นอยู่ก็อาจจะโดนฟ้องได้อันนี้คือต้องต้องแชร์เป็นข้อมูลไว้ก่อนก็เราเห็นพวกกัญชาต่างๆนานาที่แบบตอนนี้มีประเด็นเรื่องของว่าเอาไปใส่ในอาหารแล้วก็ไม่บอกไม่บอกคนกินก็แบบเพื่อนผมมั้งไปเจอแล้วก็ทีนี้ตัวเองเขาแบบเขาบอกว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยครับคือตัวเองไม่ได้อยากกินไงน้องหมีเข้าใจปะก็คนเอ่อคนขายใส่เข้ามา
อืม
ใส่มาเพราะอะไรไม่รู้คือแบบตอนนี้แบบกัญชา fever อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองเขาไม่ได้อยากกินอ่ะทำไมต้องมาใส่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับคือเขาไม่รู้ว่าตัวเขาอ่ะจะจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อืม
ก็ก็มีอาการหลายๆคนที่แบบมีอาการแพ้อะไรอย่างงี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออที่จริงแล้วตอนนี้มันก็จะเป็นปัญหาใหม่แล้วล่ะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงก็เลยวันนี้ที่จริงไม่ได้มีอะไรคืออยากจะมาชวนกันคุยแล้วกันเรื่องของว่าพลังกัญชาเนี่ยจะมาพลิกเศรษฐกิจไทยได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมาแชร์กับน้องหมีแล้วกันมาคุยกับน้องหมีว่าเฮ้ยน้องหมีคิดยังไงอะไรประมาณนี้ครับผม
<chuckles> อืม โอเคค่ะ ก็เอาประประสบการณ์
อ่า
คือพี่โสพลอ่ะอยู่อเมริกาตอนมหาวิทยาลัยเนาะ
ครับ
ส่วนน้องหมีเองก็ไปเอ่อ exchange นิดเดียวแป๊บเดียวปีหนึ่งที่เอ่อรัฐแห่งหนึ่งในทางตอนใต้ของอเมริกา รัฐลุยเซียนา คือคือว่าตอนที่จะไป เอ เอฟ เอส เนี่ย เขาก็บอกเลยว่าถ้าจับได้ว่าเสพกัญชา เขาไม่ได้ใช้คำว่าเสพยาเลยนะ ต้องบอกเสพกัญชาอะไรเงี้ย แล้วจับได้เนี่ยส่งกลับประเทศเลยนะ อะไรอย่างนี้
อืม
จะมีส่งกลับประเทศสองกรณีน่ากลัวมากเลย ซึ่งอีกอันเกี่ยวกับผู้หญิงคือหนึ่งพบเรื่องยาเสพติดอะไรเงี้ยทำผิดกฎหมายเนาะ
อืม
แล้วก็ข้อถัดไปคือท้อง
อืม
โอ้ยแบบปวดหัว <chuckles> ซึ่งแบบว่า
อืมอืม
อ่ะ โอเค มันก็มีทั้งสองกรณีที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่กับนักเรียนไทยนะ แต่ว่าเราก็จะรู้ว่าแบบอันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว แล้วก็ให้หลีกเลี่ยง แต่ว่าเอาจริงช่วงแบบใน
อืม
เอ่อ เราไปช่วงปีสองพันนิดๆละ เฮ้ยพี่เอาจริงกัญชามันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายความสามารถนักเรียนสมัยนั้นมากนะ เราเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบเด็กค้ากัญชาอยู่ในห้องเรียนมัธยมปลายอะไรเงี้ย ตอนที่อยู่นู่นเออ
เราเห็นจริงๆต้องมีคือกัญชาเป็นอะไรที่หาง่ายมาก <laughs> อะไรอย่างนี้ดีกว่าจะบอกว่าไงดีมันไม่มันไม่ dark นะมันไม่ได้หายากอ่ะคือมึงจะกินมึงหาได้เลยอะไรเงี้ยครับมันมีคนขายอยู่เต็มไปหมดตอนนั้นมันยังไม่มันยังไม่
อืม โอ้โห
legal เนาะมันยังเป็นอะไรที่เป็น illegal อยู่อะไรเงี้ยผมเหมือนเคยเห็นแวบๆว่าเออตอนนี้แบบ
ไม่ไม่
legal ละคือตอนนั้นอ่ะหาได้ไหมหาได้มีคนดูดไหมมีมีเพื่อนชวนไหมมี <laughs> คือแบบเยอะมากไปปาร์ตี้นี่คือแบบเต็มๆอะไรเงี้ยครับเยอะมากกลิ่นนี่คือเข้าไปนี่โอ้โหเขียวเลยอะไรอย่างงี้ถามว่าคนที่ดูดเขาก็ดูดจริงจังนะก็ดูดดูดอะไรเงี้ยครับแต่คนที่ไม่ดูดอย่างผมเนี่ยไม่ได้ดูดก็แบบเราไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นหรือว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ว่ามันมีเรื่องแบบกัญชาพวกเนี้ยมันมีอยู่ละเราเชื่อว่าบ้านเราเองก็มีปลูกกันอยู่แล้วล่ะเลยคือแบบเราเห็นอะว่าพอมัน legal ปุ๊บอะมันปลูกคืนเดียวไม่อีกวันนึงมาแบบเต็มสวนเลยอะไรเงี้ยแบบเห็นมี <laughs> เพียบเลยแล้วเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะว่ามันมีอยู่แล้วล่ะบ้านเราอะเพียงแต่มันไม่มันไม่ถูกส่งเสริมหรือว่ามันไม่ทำให้แบบโจ่งแจ้งอะไรเงี้ยซึ่งพอถูกกฎหมายแบบเนี้ยผมเชื่อนะว่าคนจะ
<chuckles>
หาช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุด แล้วก็เราก็จะเห็นแบบหลายๆเคสอย่างที่เกิดขึ้นในถนนข้าวสารที่มีรถทรัคแบบคล้ายๆ truck food อะแต่ว่ามาขายแบบกัญชาแบบเป็นรถเป็นรถอะไรเงี้ยครับ
อืม <chuckles>
เอออันนี้ก็เราก็จะเห็นแล้วเริ่มมีใช่ไหมก็อีกหน่อยก็อาจจะมีพวกแบบ medical marijuana เนาะก็คือมีคนแบบบินมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาสูบกัญชาอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนมันจะมีเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมที่มันแบบเปิดเปิดกว้างอะไรเงี้ยเปิดให้สูบมันมีคาเฟ่ของมันซึ่งก็นั่นแหละผมว่าต่อไป กฎหมายมันจะเบามากขึ้นเนาะก็ คนก็อาจจะสูบกัญชา มากขึ้นสำหรับความเห็นน้องหมีเด็กสูบกัญชาในมหาลัยอะไรเงี้ยเอาพูดถึงเคสมหาลัยก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะมีพวกแบบเคสเด็กกว่านั้นใช่ไหมพอพอมันเข้าถึงได้ง่ายในมหาลัยแล้วมันก็จะเข้าถึงได้ง่ายในเด็กเด็กเด็กที่ต่ำกว่านั้นเพราะเด็กมหาลัยเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆแบบบรรลุนิติภาวะแล้วมันมีการตัดสินใจของมันเองละน้องหมีว่ามันจะกระทบไหม
อืม ขอบคุณพี่โสพลที่ถามมากเลย เพราะว่าส่วนตัวแบบ คือจำได้ว่าในอดีตชาติที่มาเนี่ยของมันจะมีกลุ่มแล้วก็จะดีเบตว่าจริงๆกัญชารวมทั้งเอกสารวิชาการอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าที่มันถกเถียงกันว่ามันควรจะถูกกฎหมายหรือไม่อย่างในอเมริกาเนี่ย คือบางทีสารเสพติดอย่างเมทเนี่ยนะคะ
อืม
ที่ดูในหนัง Breaking Bad อะไรเงี้ย คือมันเป็นสารสกัดที่มันไม่ได้เป็นธรรมชาติ
อืม
เป็นสารเคมี ในขณะที่กัญชาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
อืม
เขาก็เลยตั้งคำถามว่า เออ ไอ้ด้วยความสภาวะเป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นสารที่แบบ เขาก็บอก เฮ้ย มันไม่เห็นมีข้อพิสูจน์เลยว่าแบบมันร้ายแรง ดังนั้นก็ อ่า มันอาจจะมีฤทธิ์ประสาทบางอย่าง แต่ว่าเขาก็อาจจะตั้งคำถามกลับว่าจริงๆแล้วอย่าง เอ่อ คาเฟอีนและอื่นๆนะ ถ้าคุณจะบอกว่าผิดแล้ว อันนั้นก็อาจจะต้องผิดด้วยเหมือนกัน หรืออะไรแบบนี้ คือมันก็จะมีกลุ่มที่แบบหรืองานวิชาการที่ดีเบตเรื่องนี้ เราพอเราอ่านนะ
อืม
เราก็เฮ้ยเหมือนพี่เอาจริงนะเวลาอ่านแล้วบางทีมันคอยตามว่าเออว่ะถ้ามันเป็นสารแบบธรรมชาติ แล้วมันไม่ได้มีข้อพิสูจน์ คือเขาก็คือกลุ่มนี้เขาก็เชื่อกันจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้มีข้อพิสูจน์ว่าแบบมันอันตรายแต่ที่เคยอ่านในงานอย่างแบบโอ้โหเก่าๆนะอย่างแบบพวก Reader Digest ซึ่งน่าสนใจว่าอันนี้ตกลงถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะอ่ะเขาก็สัมภาษณ์คนที่แบบเป็นนักเรียนเรียนดีเกรด A ในอเมริกาที่แบบติดกัญชานางก็บอกว่าเกรดก็เริ่มตกไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบในที่สุดก็คือเรียนไม่จบแล้วก็แบบเหมือนสมมติได้เกรด
อืม
C อะไรเงี้ยแต่นางด้วยความฉลาดของนางอะนางก็แบบทำเกรดแบบเขียนขึ้นใหม่ให้พ่อแม่เพราะว่าจริงๆถ้าเรียนม.ปลายอะค่ะเขาจะมี report card ให้แบบเหมือนทุก season แต่ไม่ใช่ว่าปีนึงมีครั้งหนึ่งหรือเทอมนึงนะคือในระหว่างนั้นก็จะแบบละลายย่อยเป็นลายแบบไม่รู้จำไม่ได้สองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบเหมือนปลอมเอกสารตัวเนี้ยให้พ่อแม่อะไรเงี้ยจนในที่สุดแบบเออเราก็จะฝังใจว่าแบบมันไม่ดีแต่พอมาอ่านงานก็แบบจะสองจิตสองใจทีนี้พอพี่โสพลถามถึงกรณีของนักศึกษาเนี่ยมันอย่างนึงค่ะคือว่าสถานศึกษาเองเนี่ยมันจะมีเหมือนกับพรบนะคะที่จะพูดถึงว่าเอาต้องบอกว่านักศึกษาที่คณะเนี่ยอยากจะตั้งพื้นที่ในการ สูบบุหรี่ และนางก็ไปเอาแบบตัวพรบนี้มาว่าแบบเออถ้าจะตั้งมันจะงั้นงี้อะไรเงี้ยเออแล้วก็พูดว่ามันสามารถกระทำได้พื้นที่สูบบุหรี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อในประเทศบางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสถานที่ที่มันแบบเกี่ยวกับการศึกษาอะไรเงี้ยบางทีก็กันพื้นที่สูบบุหรี่ ในอเมริกาเองโรงเรียน high school สมัยก่อนเลยนะก็กันพื้นที่นะให้สูบบุหรี่ในสมัยก่อนเลยนะแต่ว่าต่อมาก็ยกเลิกนะคะทีนี้ตั้งคำถามว่ายังไงเราก็มีความรู้สึกส่วนตัวนะอันนี้มันอาจจะ sensitive แต่เรารู้สึกว่าอย่างสูบบุหรี่เนี่ยคือกระทำได้นะแต่ว่ามันต้องเป็นพื้นที่แบบ designated seat designated area ซึ่งก็อัดลมควันเชิญกันไปลมควันอยู่ตรงนั้นนะคะก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนคนอื่นคือมันไม่ต้องไม่ใช่พื้นที่สาธารณะสำหรับเรานะเพราะรู้สึกว่าเราเคยเดินไปข้างหลังเหมือนแบบสมมติข้างหลังคณะอะไรเงี้ยแล้วมันเหม็นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเดือดร้อนไปด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็จะใช้ logic นี้เดียวกันกับเรื่องของกัญชาสำหรับนักศึกษานะว่าถ้าจะมีพื้นที่ก็เป็นเป็นพื้นที่ไปเลยซึ่งจะไม่รบกวนคนอื่นแล้วคำถามก็คือว่าเฮ้ยอยู่เป็นครูบาอาจารย์แล้วถ้าเกิดกัญชามันส่งผลต่อการหลอนประสาทอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกว่าเราอ่านงานแล้วมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าแบบสมมติติดกัญชาแล้วไปจี้คอคนอื่นเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าพี่ง่ายมากร่างกายเป็นของเราไม่ใช่ของรัฐดังนั้นคุณจะทำร้ายตัวเองหรือทำอะไรเรื่องของคุณเพราะว่าโอเคอาจจะแบบคือประเทศไทยมันยี่สิบอายุต้องยี่สิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะถึงจะแบบเรียกว่าพ้นจากสภาวะผู้เยาว์อ่าพ้นจากภาวะผู้เยาว์แต่ว่าเราก็คือตัวเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามหาวิทยาลัยโตพอที่จะสำหรับเรานะเราต้องให้เกียรติว่าเขาโตพอที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ดังนั้นร่างกายเป็นของยูนะคือถ้าเดือดร้อนมามันก็เป็นเป็นเรื่องของยูเหมือนกันที่จะต้องดูแลตัวเอง
อืม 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 สูบบุหรี่นะ อืม คือทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องประเด็นที่ว่าคือการสูบกัญชาเนี่ยมันมีสาร ที เอช ซี เนาะ
อืม
สาร ที เอช ซี เนี่ยเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการเคลิ้มหรือไฮอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งอ่าคือตอนเนี้ยแน่นอนว่าแบบสารสกัด ที เอช ซี ในในกัญชาที่อนุญาตให้ขายกันนะก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีบางบางสายพันธุ์ที่มันสูงกว่านั้นและผมเชื่อว่ามันจะมีสูงมันจะมีไอสายพันธุ์ที่มันมีสูงกว่านั้นอะมาขายอยู่แน่นอนอยู่แล้วปะปนมาชัวร์ๆแบบ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแม่งยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุน้องหมีเชื่อไหมคนแบบรู้สึกว่าแม่ง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะกูกูแม่งอัดแม่งเลยแบบเยอะกว่านั้นอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันคืออะไรมันจะควบคุมยากตรงนี้แหละว่าเฮ้ย
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จริงไหมอะไรเงี้ยมันจะมีหน่วยควบคุมยังไงอย่างเช่นว่าผมเอาไปประกอบอาหารอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันเป็นมันมันเป็นแบบ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ อะไรเงี้ยคือแบบผมไม่รู้นะมันมีไอ้อะไรมั่งแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันควบคุมยากตรงตรงนี้แบบในการที่จะมาตรวจสอบภายหลังซึ่งแบบผลมันอาจจะเกิดไปแล้วด้วยนะคือพอมันพอมันเคลิ้มใช่ไหมพอมันไฮปุ๊บอะแล้วมันบังเอิญแม่งแบบเพื่อนโทรมาบอกออกไปซื้อกับข้าวให้หน่อยสิแล้วแม่งแบบไปขับไปขับขับรถไปชนเด็กอะไรเงี้ยอะเงี้ยแบบเกิดอะไรขึ้นอะกลายเป็นกลายเป็นปัญหาอันนี้เราอาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่าหรือแต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะสิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เขาตัดสินใจ
อืม
ประเด็นเรื่องปลดล็อกกัญชาเนี่ยเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนาะเขาบอกว่าเป็นมันจะเป็นพืชทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจเพราะแบบตลาดกัญชาเนี่ยของโลกอ่ะมีมูลค่าราว สี่จุดแปด ล้านล้านบาทคือแบบมันสูงมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้ในการแพทย์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สันทนาการประมาณ สี่สิบ ซึ่งต่อไปถ้าสมมติว่ามันมัน legal แล้วเนี่ยอย่างตอนนี้มัน legal แล้วเนี่ยไอ้ตลาดมันอาจจะถูกลงนิดนึงแต่ว่าก็ก็ยังถือว่าสูงอยู่เนาะ
อืม
ในของกสิกรเขาบอกว่าในศูนย์วิจัยกสิกรเนี่ยเขาบอกว่าหากมีการผลักดันและสนับสนุนให้เกิดการใช้กัญชาทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องเนี่ยและมีการจำหน่ายในรูปแบบเชิงพาณิชย์ตลาดกัญชาเพื่อการแพทย์ของไทยน่าจะมีมูลค่าราวๆ สามพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทในปี สองห้าหกสี่ ซึ่งก็ยังถือว่ามีขนาดเล็กมากหรือคิดเป็นสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี หรือเทียบกับสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่มีตลาดกัญชาเพื่อการแพทย์ขนาดใหญ่ของโลกมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทซึ่งสรุปสรุปก็คือมันเป็นพืชเศรษฐกิจแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้เป็นพืชหลักขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เหมือนคล้ายๆกับว่าอ่ะเราอาจจะมีคนที่ป่วยเนาะไม่สบายแบบกัญชาก็จะช่วยทำให้แบบเขาเจริญอาหารมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะก็มันก็เป็นผลประโยชน์แน่นอนผลกระทบในการสูบเยอะๆอันนี้ผมไปดูในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตมานะครับก็ข้อเสียของการใช้กัญชาเขาก็บอกว่าสมรรถภาพและระบบภูมิคุ้มกันโรคที่ต่ำลงเนาะสูญเสียความทรงจำมะเร็งปอดคนที่มีลูกเนาะก็ทำลายทารกในครรภ์ทำลายสุขภาพจิตมีความคิดสับสนแล้วก็มีอาการประสาทหลอนได้เมื่อใช้เป็นในระยะยาวอันนี้คือผลที่ผลที่เขาเขียนไว้ก็แน่นอนมีผลกระทบทางสุขภาพอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคนที่สูบเขาก็ไม่ได้สนใจปะคนที่สูบบุหรี่ทำไมถึงรู้ว่าเป็นมะเร็งปอดแต่กูก็ยังสูบ
อืม
คนที่กินเหล้ารู้ว่าเป็นมะเร็งตับแต่ก็กินเพราะอะไรก็อย่างที่น้องหมีบอกอะ my body my choice แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะมันจะเข้าถึงกลุ่มคนที่อายุเด็กลงได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเด็กมหาลัยเข้าถึงปุ๊บมันซื้อขายได้ง่ายปุ๊บมันก็จะไปขายให้เด็กรุ่นน้องอ่ะพี่ขายให้เด็กม.ปลายมั่งเด็กม.ต้นมั่งอะไรเงี้ยครับแน่นอนมีอยู่แล้วล่ะคือเราเคยเห็นเด็กม.ปลายเด็กม.ต้นเนี่ยที่แบบไปขอให้พี่รุ่นพี่ซื้อบุหรี่ให้ถูกปะ
อืม
ซื้อเหล้าให้ถูกไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันมันมันเหมือนกันว่าเออคือตอนเนี้ยคุณสามารถที่จะซื้อได้หรือว่าขายได้เงี้ยแน่นอนว่าต่อไปมันก็จะถูก pass on มายังเด็กที่อายุต่ำลงกลายเป็นประเด็นปัญหาของสังคมอีกว่าเด็กเหล่านี้สมควรที่จะสูบหรือเปล่าเพราะว่าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วพวกเขายังตัดสินใจได้ไม่ดีมากเท่าไหร่กลายเป็นว่าต้องมานั่งรับผลจากสิ่งที่ทำให้มันถูกกฎหมายแบบนี้หรออะไรประมาณนี้ครับผมเออก็วันนี้ก็นั่งคุยกับน้องที่ออฟฟิศก็แบบเถียงกันสนุกมาก
คือสำหรับเราถ้าถ้าอยากจะเถียงในเรื่องประเด็นเนี้ยคุณน่าสนใจค่ะว่าคือเรามีความรู้สึกว่าถ้ารัฐอะทำให้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายก่อนเนาะเช่นแบบ
อืม
อ่าเมทอะไรอย่างเงี้ยยาบ้ายาคนมันจะแบบชอบความคนที่ลองพวกนี้คือมันเป็นคนที่ชอบความท้าทายพี่คือผิดกฎหมายเนี่ยอู้แบบแอบแอบคือเรารู้สึกว่ามันมันมีความรู้สึกแบบนั้นนะแต่วันเมื่อพอทำให้ถูกกฎหมายเรากลับรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นกิจจลักษณะสำหรับวัยรุ่นขนาดนั้นอะ
อืม อืม อืมอืมอืมมันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นถูกป่ะ
ใช่เพราะว่าความตื่นเต้นในความการทดลองอย่างผิดกฎหมายความตื่นเต้นในความคูลอะไรแบบเนี้ยมัน
อื
มันอาจจะหมดไป เอาแน่นอนค่ะว่ามันก็คงมีคนแบบกลุ่มที่เหมือนกับวัยรุ่นที่ชอบสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย คือโรงเรียนห้ามสูบอะไร คือมันจะมีฟีลนั้นแหละ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าในภาพรวมเนี่ยพอทำให้มันถูกกฎหมายซะ
อืม
ไอ้ความตื่นเต้นหรือความรู้สึกเนี่ยแบบการอยากลองในลักษณะและจนไปกระทั่งการเสพติดเนี่ย เราว่าจะเหลือเพียงแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นน่ะที่แบบมีความนิยมในการเสพกัญชาอยู่แล้วอะ
อืม
แต่มันไม่น่าจะแบบทำให้วัยรุ่นรู้สึกอยากจะแบบแห่กัน
อืม
ละความรู้สึกก่อนนะ อย่างอเมริกาเราก็ไม่พอมัน legalize ในบางรัฐ เช่นแบบรัฐแรกๆกันเนาะ อย่างฮาวาย
อืม
อย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราจำได้ว่ามัน มันดังมากทุกท่านคือ เอ่อ ประธานโทษอาจจะมีคำไม่สุภาพนะคะ คือ เอ่อ anchor ก็คือแบบผู้เหมือนผู้บรรยายข่าวอะไรเงี้ย เขากำลังพูดอยู่กลางจอ คือมันเป็นข่าวดังมากเลย เธอก็พูดพูดแล้วเธอก็แบบ เออ เสร็จแล้วเธอก็พูดถึงเรื่องกัญชา เธอก็แบบพูดมาว่าเธอจะจะลาออกจากอาชีพการเป็น เอ่อ เนี่ย ผู้ประกาศข่าวเนี่ย ไปทำธุรกิจกัญชา
อืม
แล้วเธอก็พูดคำว่า oh well แบบเหมือนกับ fuck it I quit <laughs> แล้วก็เดินออกจากถือว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ตอนนั้นมันดูเป็นสิ่งที่ว้าว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดมากนะในอเมริกา คือเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังอ่ะ กับแล้ววงการกัญชาที่พี่โสพลบอกว่ามันหาได้ง่ายมาก แต่เอาเข้าจริงประเทศไทยเราแต่เดิมเนี่ย เด็กไม่ได้ติดกัญชาอยู่แล้วปะ หลักๆอ่ะ คือมันแรงกว่านั้นนะ เรารู้สึกว่าแบบมันฉีดเข้าเส้นเลย
ไม่ได้
ยาบ้ายาอี
เออไม่ได้ติดอาจจะแบบยา
<chuckles>
อาจจะแบบติดยาบ้าไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ใช้สารที่แบบแรงกว่านี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกัญชาจะแบบโอ้แม่งก็เหมือนแบบสูบบุหรี่อะไรอย่างงี้ผมเชื่อนะว่ากัญชามันจะอารมณ์เหมือนมันจะให้ผลร้ายพอๆกับการดื่มเหล้านะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ
ใช่ อ่า อืม
มีมีคนถามว่าอ่ะสูบกัญชาแล้ว
อืม
ควรขับรถไหมหรือว่าควรขับรถได้ไหมอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็จะอีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แบบเฮ้ยต่อไปถ้าสมมติสูบเสร็จปุ๊บมันจะมีด่านตรวจเหรอเหมือนคล้ายๆตรวจเหล้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่ะ
อ่า อืมอืม <chuckles> แต่ก็ถ้าพี่โสพลเคยอยู่ในเหมือนว่าพวกวัยรุ่นเนาะที่เรียนมหาวิทยาลัยน่าจะเสพกันเยอะอย่างเงี้ย แต่เราจำได้ว่าคนที่เป็นสมมติเพื่อนๆมาไปก็จะบอกว่าเฮ้ยพอเสพกัญชาแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกตัวแล้วก็ขับรถได้แต่แค่อารมณ์ดี แล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่แพ้กัญชาเออแบบว่าแพ้เลยอะไรเงี้ย ก็เราก็เลยแอบคือเราตั้งคำถามเพราะเราไม่เคยเจอใครที่เสียชีวิตในแวดวงตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเพราะกัญชา
อืม
เลยไม่แน่ใจว่าทางมหาวิทยาลัยสมัยที่พี่โสพลเรียนมันมีคนที่แบบเรียนไม่จบหรืออะไรคือเพราะกัญชาจริงๆไหมอ่ะ
อืม ไม่มีนะแต่ว่าผมเคยได้ยินประมาณนี้น้องหมีคือแบบว่าเขาบอกว่าเออเนี่ยโชคโชคดีมากเลยนะที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะดูดกัญชาแล้วแบบเห็นหน้าต่างแล้วคิดว่าเป็นอะไรอะเห็นว่าคิดหน้าต่างว่าเป็นเห็นหน้าต่างเป็นไอเป็นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือแบบเขาเกือบจะกระโดดลงไปแล้วแล้วก็แบบเพื่อนแบบดึงไว้อะไรประมาณนี้ไง
อ่า อ๋อ
คือแล้วเออแล้วตอนนั้นแบบหน้าต่างอยู่ชั้นสิบอะแล้วเขาก็บอกว่า
<chuckles>
ไม่กูเออกูเกือบตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือ ในในความรู้สึกว่าเออมันอาจจะเคลิ้มแล้วก็มันอาจจะไฮอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันหลอนขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ต้องต้องไปดูว่าการแพทย์เขาว่ายังไงแต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าอย่างวันเนี้ยเราก็จะเห็นข่าวพวกแบบว่าอ่ะคนที่เสพเสพแล้วตายใช่ไหมอย่างเพิ่งออกข่าวไปตายไปละคนนึงแบบเข้าโรงพยาบาลสองสามคนอะไรเงี้ยครับเสพเกินขนาดอันนี้มันเสพเกินขนาดใช่ไหมแต่ว่าบางคนเนี่ยกิน
อืม
สุตุ๋นมะระอะไรสักอย่างเมื่อวาน แล้วก็ใส่ใบกัญชามา แล้วก็เธอแบบอ้วกหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
เออ ก็นั่นแหละ คือแต่ละคนก็จะมีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไปเนาะ แต่บางคนกินก็อาจจะแบบ โอ้ น้ำหวานจังเลย อะไรเงี้ยครับ
<chuckles>
ซึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบมี มีผลอะไรต่อเขาเลย แต่บางคนที่เป็นก็จะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ควรจะทำเนาะสำหรับร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่ทำธุรกิจกัญชาในเชิงพาณิชย์ควรจะบอกแจ้งผู้บริโภคก่อนว่ามึงใส่กัญชาในอาหารนะเพื่อให้เป็น
อืม
ช้อยส์ ของเขาไม่ใช่ว่ายัดเยียดมาเลย เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ไง มันไม่ถูกต้อง
พี่โสภณก็พูดในประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าจากเดิมดีเบตของ เอ่อ น้องหมีนะคะ ก็คือว่าเราไม่ได้มีความเชื่อขนาดนั้นว่ากัญชามีอันตราย แต่พอยิ่งพูดมาเริ่มที่จะแบบหลายเคสหมายถึงว่าอันตรายในเชิงว่าอันตรายสารเสพติดอันตรายทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเออแต่พอฟังอย่างนี้เออมันก็เริ่มมีเคสที่แบบเริ่มเสียชีวิตเริ่มอะไรเกิดจากการเสพเกินขนาดเนาะน่าสนใจว่าแบบต่อไปอ่ะอย่างที่พี่บอกเราอาจจะต้องรอผลก็ได้ค่ะอีกสักแบบสิบปีว่าพอมัน legalize กัญชาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแต่เราก็ส่วนตัวมีความเชื่อว่าอืมคือก่อนนะกัญชามันก็จะมีใบท่อมมีอะไรแบบคือมันเยอะไปหมดเนาะหมายถึงว่าประเทศประเทศเราเนี่ยมีความเรารู้สึกว่าประเทศเราอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่น่าสนใจนะแต่ว่ามันน่าตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความหลากหลายในประเด็นของยาเสพติดเยอะมากเออแล้วเราก็แอบเห็นข่าวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเอออย่างเราก็เป็นหนึ่งในคือเราไม่ถึงกับเป็นบางประเทศในอเมริกาใต้ที่จะมีแบบว่าเออพ่อค้ายารายใหญ่ที่แบบทำให้แบบส่งยาจากเนี่ยไปอเมริกาอะไรอย่างงี้เนาะคือมีแหล่งอะเราคิดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะมีแหล่งแล้วก็นึกถึงชื่อเก่าๆเช่นอะไรพวกขุนสาอะไรพวกนี้ปะอ่าอะไรเงี้ยเนาะยาเสพติดอะไรแบบเนี้ยมัน
อืม ใช่ครับ อืม เนาะ อืม
สำหรับเราก็ยังมีความเชื่อลึกๆเนาะว่าเนื่องจากเป็นสารสกัดแบบธรรมชาติแต่ว่าคืออย่างนี้ค่ะเราเคยทราบมาว่าอย่างกัญชาอย่างเงี้ยบางทีเวลาเขาถูกถูกจับถูกอะไรได้เนี่ยเฮ้ยกัญชาในไทยแบบปลอมปนเยอะมากไปทำเออคือสารที่ทุกท่านเห็นอย่างเช่นสารพวกยากันยุงอะไรเงี้ย
อืม
เอามาใส่ผสมเราก็เลยรู้สึกว่าเพราะงี้หรือเปล่ามันเลยอันตรายแต่ถ้าเป็นแบบ
อืม
อ่ะส่วนตัวนะก็เลยรู้สึกว่าเออทีเนี้ยมันคุณจะต้องไปเลือกให้ดีกับว่าเพราะมันมีสารปลอมแปลงที่ปนเข้าไปเพื่อให้แบบทำให้ราคามันดั้มราคามันถูกแต่มาขายเราโดยหลอกเราว่าเป็นกัญชาหรือเปล่าค่ะ
อืม ๆ อืม ๆอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นคือว่าพอมันเป็นเศรษฐกิจแบบเนี้ยครับ คือเราจะเริ่มเห็นเจ้าใหญ่ๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอย คาราบาว เครื่องดื่มเซเป้ อะไรเงี้ย หรือแม้แต่แบบน้ำยันฮี อะไรเงี้ยครับ ตอนเนี้ยเริ่ม เราเริ่มเห็นนะ น้ำยันฮี ซึ่งนี่แหละก็จะเป็นอีกประเด็นนึงละกัน ที่ผมว่า เอ่อ ถ้าสมมติเรา เราไม่พูดถึงเรื่องของผลกระทบต่อสังคมเลยอย่างนี้นะ แต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใคร คนที่ได้ประโยชน์คือรายใหญ่เหรอ
อืมเออจริง
คนที่ได้ประโยชน์คือรายย่อยเหรอ คือแบบเอาหินพยายามจะชี้ว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูแบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาได้ เพียงแต่ว่าใครกันล่ะที่ได้ประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าอย่าง กฎหมายแอลกอฮอล์เราก็เห็นว่ามีมีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ได้ประโยชน์ถูกปะมีแค่เจ้าใหญ่เท่านั้นที่ได้ประโยชน์แล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าออกกฎหมายมาอย่างพวกแบบ legalize เนี่ยกัญชาเนี่ยแล้วใบอนุญาตอะน้องหมีมันต้องมีการขอนะในการที่จะปลูกเพราะฉะนั้นอ่ะในการที่จะปลูกในการที่จะแปรรูปอะไรเงี้ยครับซึ่งในการที่จะแปรรูปเนี่ยใบนึงแบบหลายแสนอ่ะเพื่อที่จะแบบแปรรูปไอ้กัญชาเนี่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นแบบเครื่องสำอางหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอะไรเงี้ยครับถามว่ารายย่อยแม่งซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะเพราะมันแพง
อืม อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รายใหญ่อะแบบได้ได้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นประเด็นของเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยไม่ใช่แค่ว่าใครสูบแล้วเมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่เคลียร์นะว่า
อืม
อันเนี้ยจะใครจะได้ประโยชน์จริงๆคือคนรายย่อยอ่ะมันได้ประโยชน์น้อยอยู่แล้วล่ะอันนี้อันนี้คือผมเห็นอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กฎหมายอย่างนี้ออกมาเนี่ยมีรายใหญ่ที่ได้ประโยชน์อย่างเต็มๆเยอะอยู่ครับผมก็ใครก็ตามที่จะไปปลูกหรือว่าอะไรก็ตามเนาะก็อย่าลืมลงทะเบียนเนาะในเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันปลูกกันปลูกกันนะเพราะว่าต้องต้องแจ้งเขาว่าเออจะปลูกเท่าไหร่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็แค่แจ้งเขาในแอปแล้วก็ปลูกได้ปกติไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายแต่ว่าตามใดก็ตามที่จะทำในเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยครับก็ลองหาคู่มือเนาะลองหาข้อกฎหมายต่างๆก่อนก่อนที่จะทำอะไรที่แบบมาเสียใจทีหลังแล้วแบบโดนโดนค่าปรับอะไรเงี้ยเยอะแยะครับผม
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราสองคนไม่ปลูกแน่นอน <chuckles> พูดอย่างนี้แล้วกัน
อ่ะเราไม่ได้ปลูก แต่ <laughs> แต่เราแต่เราเห็นข้างๆบ้านปลูกนะ <laughs> เรารู้สึกว่าโอ้โหโอ้โตเร็วจังเลยอะไรอย่างงี้
เอาเหรอ นี่นะคะ ก็ยังไงก็ยังมีสติกันแล้วกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่แบบเป็น supporter อยู่กันจนจบรายการ สำหรับวันนี้ทั้งน้องหมีแล้วก็พี่โสพลจะต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ